กฎหมายลูกกกต.เข้มคุมพรรคการเมืองเต็มที่ป้องกันนายทุนตัดวงจรนโยบายเอื้อประโยชน์ขณะที่โทษผิดจริยธรรมดูร้ายแรงเกินไปถึงขั้นตัดสิทธินักการเมืองตลอดชีวิต
ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าพอว่ามีความผิดว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ยเขาส่งไปศาลฎีกาถ้าศาลฎีกาวินิจฉัยนะครับตัดสิทธินะครับสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต
เฮ้ย
จริงๆมันเขียนไว้อย่างนั้นในรัฐธรรมนูญ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Big Dose นะครับคืนนี้เราคุยเรื่องของกฎหมายลูกนะครับของ รัฐธรรมนูญนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการร่างกันอยู่นะครับมีความคิดเห็นจากสปท.ความคิดเห็นจากกกต.แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยจะเป็นกรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่จะสรุปนะครับ หลายเรื่องนะครับเรื่องของพรรคการเมืองเรื่องของการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเรื่องของการสรรหาสวนะครับ เรื่องของกกต.ด้วยวันนี้แขกรับเชิญของเราจะคุยถึงประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับท่านเป็นรองศาสตราจารย์ดร.ณรงค์เดช สรุโฆษิตนะครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับสวัสดีครับอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับ
กฎหมายลูกหลายฉบับตอนนี้นะครับก็ติดตามอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นข้อเสนอจากทางสภาขับเคลื่อนการปฏิรูป จากคณะกรรมการการเลือกตั้งบ้างนะแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็อยู่ที่กรท.ที่จะเขียน คืออย่างนี้อาจารย์เท่าที่อาจารย์ติดตามอยู่ตอนนี้ มันก็เป็นไปตามขั้นตอนตามปกติใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้คือผมควรจะตื่นเต้นกับอะไรหรือเปล่าฮะผมพยายามบอกตนเองว่าอันนี้มันไม่มีอะไรมาก แต่ว่าเนื้อหามันก็สำคัญใช่ไหม
สำคัญมากครับเพราะว่าตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดเพียงกรอบ รายละเอียดจริงๆการบังคับใช้จริงๆกฎหมายลูกตัวรัฐธรรมนูญจะมีผลสภาพบังคับแค่ไหนเพียงไรเนี่ยอยู่ที่กฎหมายลูกเลย นะครับโดยขั้นตอนนะครับมันก็คือว่าในรัฐธรรมนูญกำหนดให้กรทคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเป็นคนจัดทำ นะครับแล้วก็เสนอสนชสภานิติบัญญัติแห่งชาติเป็นคนพิจารณาตามขั้นตอนการออกกฎหมายปกติพิจารณาเป็น3วาระตามปกตินะครับเพียงแต่ว่าทางกรทเองเขาก็อยากจะมีคนที่ช่วยจะทำนะครับทางกรรมการการเลือกตั้งซึ่งเป็นคนใช้บังคับกฎหมายจริงๆนะครับ4ฉบับกฎหมายเลือกตั้งนะครับกฎหมายการได้มาซึ่งวุฒิสภากฎหมายพรรคการเมืองกฎหมายคณะกรรมการการเลือกตั้งเองพวกนี้ครับเป็นกฎหมาย4ฉบับที่จำเป็นต่อการบังคับใช้รัฐธรรมนูญในระยะเริ่มแรกเพื่อจะให้มีการเลือกตั้งตามที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้นะครับกกต.กรรมการการเลือกตั้งเขาเป็นคนที่ทำหน้าที่นี้เขารู้เรื่องดีเขาก็เลยจะทำยกร่างแล้วก็เสนอให้กรทกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเป็นคนพิจารณา
ครับ
นะครับกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็จะมาดูอีกครับว่าจะลงจะเอาตามนั้นไหมจะมีเนื้อหาสาระเปลี่ยนแปลงแค่ไหนแล้วค่อยเสนอสภานิติบัญญัติแห่งชาติต่อไปครับ
ขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ยพอกกต.เสนอไปทั้ง4ฉบับเนี่ย
ครับ
กรท.ต้องเอาตามนั้นไหมฮะ
อ๋อไม่ครับไม่ผูกพันเลยเพราะรัฐธรรมนูญให้เป็นอำนาจกรทเป็นคนทำ นะครับเพียงแต่ว่าแทนที่จะเริ่มต้นจากศูนย์มานั่งร่างอะไรกันใหม่ กกต.เองนะครับซึ่งเป็นคนบังคับใช้กฎหมายกกต.นี่มีตั้งแต่รัฐธรรมนูญ40 นะครับกฎหมายลูกพวกนี้มันมีแต่รัฐธรรมนูญ40 แล้วมีกฎหมายเลือกตั้งสสและการได้มาซึ่งสวปี 41 กฎหมายกกต. 41 กฎหมายพรรคการเมือง 41 ไม่พอนะครับตอนรัฐประหาร 49 เราก็มีรัฐธรรมนูญ50 ใช่ไหมครับเราก็มีกฎหมายลูกตอนรัฐธรรมนูญ50 อีก
ฉบับเก่าๆที่อาจจะนำมาศึกษาได้ด้วย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์คาดว่าจะเห็นก็คือว่าเดี๋ยวพอกกต.ส่งครบทั้ง4ฉบับเนี่ยกรท.ก็จะเอาที่ส่งมา4ฉบับเนี่ยมาดู
ครับ ครับ
แล้วก็คือจะเป็นการ คือคงไม่ร่างใหม่ทั้งหมดคือถ้าจะทำก็คือแก้ไขจากที่กกต.เสนอมา
ครับ ครับก็มาดูครับว่าหลักการที่กกต.เสนอมาเป็นหลักการที่สอดคล้องกับสิ่งที่คณะกรรมการร่างคิดหรือไม่
ฮะ
เป็นหลักการที่สอดคล้องกับตัวรัฐธรรมนูญและเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญที่เขาเป็นคนร่างเองหรือไม่
ฮะ
เขาก็จะมาดูส่วนนั้นนะครับ
มันมีความเป็นไปได้ไหมว่าคุณมีชัยถึงเวลาเห็นข้อเสนอของกกต.มาแล้วแบบบอกมองว่าไม่เข้าท่าแล้วก็เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ใหม่เองหมดเลย
เป็นไปได้ครับในข้อกฎหมายในอำนาจทางกฎหมายเป็นอำนาจของกรท.อยู่แล้ว
อ่า
เขาสามารถทำได้นะครับแต่ผมเชื่อว่า ถ้าจะให้เริ่มนับหนึ่งใหม่เนี่ยมันอาจจะเหนื่อยและอาจจะมันมีเวลาจำกัดนะฮะในการจะทำกฎหมายลูกแล้วก็กกต.เองเขาเป็นคนที่ทำหน้าที่นี้
อืม
เขาเป็นคนที่บังคับใช้กฎหมายจริงเขารู้ปัญหาในทางปฏิบัติจริงๆ
อืม
ว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมามีปัญหาอะไรบ้าง
ฮะ
นะครับการบริหารงานในพรรคการเมืองมีปัญหาอะไรบ้าง
อืม
นะครับเขาก็จะรู้แล้วเขาก็จะเขียนออกมานะครับ
ครับ ข้อเสนอแนะจากสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปซึ่ง จากที่ติดตามในแต่ละวันที่ผ่านมาดูเหมือนว่า
ครับ
มีรายละเอียดที่แตกต่างจากกกต.นะฮะข้อเสนอแนะของสภาขับเคลื่อนปฏิรูปเนี่ย
ครับ
คือมันไม่ได้ออกมาในรูปแบบของร่างกฎหมายใช่ไหมผมอ่านดูเนี่ยมันออกมาในรูปแบบของเหมือน
ครับ
paper แต่ว่าไม่ใช่ร่างกฎหมาย
ครับ
ข้อเสนอตรงนี้ไม่เหมือนกับที่กกต.ทำกกต.ทำเป็นร่างเลย
ครับ
สภาขับเคลื่อนปฏิรูปส่งไปที่กรท.เนี่ยกรท.ต้องไปเปลี่ยนคำพูดนั้นเป็นภาษากฎหมายแล้วก็ใส่เข้าไป
ก็ต้องมาดูกันก่อนครับว่าหลักการที่สภาขับเคลื่อนเสนอมาเป็นอย่างไร กรรมการร่างจะรับหลักการนั้นหรือไม่
อืม
ถ้ารับก็จะมาแก้ไขในร่าง
ฮะ
ที่กกต.เขาเสนอมา
พอส่งไปที่สนชเนี่ยสนช
แก้ได้อีกแก้ได้อีกครับ
แก้ได้ไหม มันมีความชอบธรรมที่จะแก้ไหมผมถามหนึ่ง
ถ้าแหมความชอบธรรมมันไม่มีอยู่แล้วในทางประชาธิปไตย
ไม่แต่ว่า ในดุลอำนาจระหว่างแม่น้ำแต่ละสายอ่ะ
อ๋อทำได้อยู่แล้วเพราะโครงสร้างรัฐธรรมนูญชั่วคราวเขาออกแบบมาอย่างนี้
มีใช่ไหม โอเค
นะครับแล้วตัวรัฐธรรมนูญถาวรที่เพิ่งจะผ่านประชามติไปก็ออกแบบมาอย่างนี้
ฮะ
นะครับดังนั้นสนช.เขาสามารถแก้ไขได้อยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่แก้ไขแล้วก็ยังไม่จบนะครับเพราะต้องส่งไปศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบอีก
งั้นศาลรัฐธรรมนูญก็เด้งกลับมาอีกรอบได้ถ้าเอาจริงๆ
ก็อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับตรวจสอบว่าหลักการของร่างกฎหมายพวกนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่
ครับ โอเคงั้นผมถามเป็นประเด็นปลีกย่อยแยกกันทีละเรื่อง
ครับ
ผมเริ่มกันที่ข้อเสนอในการคุมทุนของพรรคการเมืองก่อนเพราะว่ามันมี
ครับ
แนวคิดที่ว่าให้สมาชิกพรรคบริจาคเงินต่อพรรค200 บาทต่อคน
ครับ
แล้วเสร็จแล้วรวมเงินบริจาคเท่าไหร่เนี่ยรัฐก็ต้องอุดหนุนให้เท่ากัน
ครับ
เสร็จแล้วเขาไม่ต้องการให้ทุนการเมืองใหญ่ๆมาคุมพรรคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนายทุนนักธุรกิจไหนบริจาคเงินให้กับสสเกินกว่า
ครับ
กำหนดมันจะมี maximum เพดานเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยโดนลงโทษได้ปรับ 20 ล้านบาทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตจากการเลือกตั้ง อาจารย์ดูเจตนารมณ์ตรงนี้มันมาถูกทางไหม
คือต้องพูดถึงเจตนารมณ์ก่อน
ฮะ
การพยายามนะครับให้พรรคการเมืองมีส่วนร่วมจากประชาชนที่หลากหลายเป็นการ์ดรูสเนี่ยนะครับคนหมู่มากเข้ามามีส่วนร่วมนี่คือหลักการที่ถูกต้อง หลักการที่ไม่ต้องการให้ทุนให้นักธุรกิจไปครอบงำพรรคการเมืองพรรคการเมืองเป็นตัวกลางครับเชื่อมระหว่างประชาชนกับรัฐ พรรคการเมืองครับจะเป็นคนที่เข้าสู่อำนาจรัฐ และก็ทำให้นโยบายสาธารณะนโยบายต่างๆเนี่ยนะครับเกิดผลจริงโดยการออกกฎหมาย ถ้านักธุรกิจนะครับสามารถซื้อพรรคการเมืองได้ ผลคืออะไรครับเขาก็ให้พรรคการเมืองออกกฎหมายเอื้อกับธุรกิจเขาดังนั้นในหลักการถูกต้องครับ
คือไม่ให้ทุนครอบงำพรรคแต่ว่าวิธีที่เขาทำเนี่ยผมวันนั้นผมก็นั่งวิเคราะห์ว่ามันจะสร้างพรรคกระยาจกขึ้นมาไงก็คือว่าคือมันจะมี
ถูกต้อง
maximum เพดานเลยนะ
ครับ
ว่าคุณจะเอาเงินไปให้กับสสหรือคนลงสมัครสสได้แค่ไหน
อ๋ออันนี้เป็นมาตรฐานสากล
อ๋องั้นมีเพดานนี่ถือว่าโอเค
เป็นมาตรฐานสากลครับกฎหมายอเมริกาครับ FECA
แต่ว่าเพดานของเราเนี่ยผมไม่รู้จะออกมาที่เท่าไหร่นะ
นะครับ ครับ
เกรงว่ามันจะต่ำเกินจริงไหมล่ะคือต่ำเกินควรไหมเพราะว่าดูเหมือนว่าเขาเชื่อว่ามันไม่ต้องใช้เงินมากในการหาเสียงเท่าไหร่
คืออย่างนี้มันมีความคิดอยู่2แนวนะครับแนวหนึ่งก็คือว่าปล่อยให้พรรคการเมืองทำได้อย่างเสรี แต่อีกแนวหนึ่งก็บอกว่าที่ผ่านมามันเกิดการซื้อนโยบาย
อื
ผ่านพรรคการเมือง นะครับดังนั้นต้องมีการจำกัดเขาไม่ต้องการให้นโยบายสาธารณะถูกครอบงำโดยนักธุรกิจ
ม อืม
ดังนั้นสากลก็จะมีการจำกัดในส่วนนี้
อืมอืม
แต่ประเด็นที่ผมเป็นห่วงไม่ใช่เรื่องจำกัดเพดานหรอกนะครับประเด็นจริงแท้จริงของบ้านเมืองเราคืออะไร บ้านเมืองเราไอ้เงินที่อยู่บนโต๊ะเงินพรรคการเมืองที่อยู่บนโต๊ะไม่ใช่ปัญหาเพราะมีการตรวจสอบกันได้
ฮะ
แต่เงินที่อยู่ใต้โต๊ะต่างหากล่ะ มันตรวจสอบไม่ได้
งั้นมันก็อยู่ที่ว่าจะมีกลไกในการทำให้ คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยสามารถไปตรวจดูแม้กระทั่งเงินใต้โต๊ะ
ตรงนี้ต้องพยายามทำให้ได้ครับ
ซึ่งอันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายล่ะ
ไอ้นั่นยากมากนะครับสิ่งที่สากลเขาพยายามทำให้เกิดคือเอาเงินใต้โต๊ะมาอยู่บนโต๊ะ ในบางประเทศนะครับเขาไม่จำกัดเพดานการบริจาคเพราะเขาต้องการให้เงินน่ะที่แอบกันให้ใต้โต๊ะไม่รู้นะครับพรรคการเมืองพรรคหนึ่งมีบัญชีกี่บัญชี
ฮะ
บัญชีที่บริจาคกันถูกต้องลงทะเบียนอย่างถูกต้องมีรายงานส่งกกต.อันนี้ก็บัญชีหนึ่ง
ครับ
บัญชีลงใต้โต๊ะไม่รู้เท่าไหร่
อือฮึ
ดังนั้นในหลายประเทศเขาจะไม่กำหนดเพดานการบริจาค เขาบอกว่าเอาละนักธุรกิจนะครับ
อืม
บริจาคให้พรรคการเมืองเขาไม่กำหนดแม็กซิมัมนะครับ
อืม
บริจาคเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องเปิดเผยให้ประชาชนรับรู้
ให้โปร่งใสดีกว่าต่อให้บริจาคเยอะก็ยังไม่เป็นไรถ้ารู้
ใช่ครับ ถ้ารู้ดีกว่าบริจาคกันใต้โต๊ะ
ฮะ
นะครับอันนี้นี่เป็นอีกแนวโน้มหนึ่งอีกทิศทางหนึ่ง
แต่ว่าปัญหาเรื่องทุนกับการเมืองเนี่ยมันเป็น conceptualize เกินไปนิดนึงหรือเปล่าเพราะว่าผมดูจากพรรคการเมืองใหญ่ๆที่ผ่านมาเนี่ยต่อให้มีความสัมพันธ์ดีๆกับภาคธุรกิจเนี่ยถึงเวลาเขาก็ออกนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนนะยกตัวอย่างผมยกง่ายๆอย่างไทยรักไทยเนี่ยอาจจะถูกมองว่าเป็นพรรคนายทุนแต่ว่าถึงเวลาเขาก็มีนโยบายที่เป็นนโยบายประชานิยมในรูปแบบที่เป็นโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคหรือแม้กระทั่งในยุคเพื่อไทยขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย มันก็ไม่ใช่นโยบายที่เอื้อนายทุน
ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
คือมันก็จะมีนโยบายหลายๆอย่างนโยบายบางส่วนจะเป็นนโยบายที่ต้องการเสียงจากประชาชนแต่นโยบายบางส่วนนะครับไม่ได้ต้องการเสียงจากประชาชนแต่เพียงแต่ว่าเอื้อประโยชน์เพียงแต่ว่าอย่างนี้ผมเรียนตัวอย่างนะฮะมันเป็นกรณีที่เกิดขึ้นจริงที่อังกฤษ โทนี่แบร์
ฮะ
นะครับมีการบริจาคเงินให้กับพรรคเลเบอร์ก่อนเลือกตั้งปี 1997 และต่อมามีการเสนอนะครับในนามรัฐบาลอังกฤษเสนอให้แก้ไข
ครับ ครับ
directive กติกาของ EU ฉบับหนึ่งที่เกี่ยวกับการควบคุมการบริการโฆษณายาสูบ
โอ้
อันนี้มันก็มีประเด็นนะฮะว่าตกลงให้ เบอร์นี่เอคเคิลสโตนบริจาคเงินให้กับ
แล้วคนก็ตรวจสอบดูว่าเนี่ยพรรคของแบลได้ตังค์จากคนนี้
เขาตรวจสอบ
มัน
ครับ
ในนั้นในมุมหนึ่งถ้าเกิดทำให้มันโปร่งใสเนี่ย
นี่แนวอังกฤษ
คนจะได้วิจารณ์กันต่อได้เห็นไหมว่าคุณไปออกนโยบายช่วยเขา
ครับ ครับ
โอเคงั้นอย่างน้อยโอเคนี่คือสิ่งที่ ถ้าเจตนารมณ์ดีก็สมควรผลักดันแต่ว่ามันต้องนำมาปฏิบัติได้จริง
คือ มันต้องแยกสองส่วน ข้อที่หนึ่งหลักการนี้ดีไหมหลักการนี้ดีนะครับแต่จะเหมาะกับสภาพเมืองไทยหรือไม่นี่คือเรื่องหนึ่งเพราะปัญหาเมืองไทยจริงๆไม่ใช่เงินบนโต๊ะไม่ใช่เงินของพรรคการเมืองที่บริจาคกันอย่างถูกต้องปัญหาของพรรคการเมืองไทยคือเงินที่ใต้โต๊ะเงินใต้โต๊ะเอาไปซื้อสิทธิ์ขายเสียงเงินใต้โต๊ะที่ไปเข้าพกเข้าห่อของกรรมการบริหารพรรคหรือสส
อืม ฮะ อืม ฮะ
นี่คือปัญหาของการเมืองไทย
ครับ
นะครับแต่อันนี้คือเรื่องนโยบายนะฮะแต่เอาละหลักการมันก็มีทิศทางสากลยอมรับแต่ประเด็นอีกข้อหนึ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือว่าการที่บริจาคเกินแม็กซิมัม นะครับ ความผิดควรจะเป็นอย่างไร
อืมฮึ
อันนี้ถ้ามาตัดสิทธิ์สมมุตินะเป็นอย่างที่คุณปลื้มพูดจริงๆว่าตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตเนี่ยอันนี้มีปัญหาแน่ๆ
แรง ยาแรงอะไรเงี้ย โอเคเพราะฉะนั้นมันก็ความเหมาะสมในการลงโทษเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาด้วย
ใช่ครับใช่
โอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกับอาจารย์ณรงค์เดชเกี่ยวกับเรื่องใบมีทั้งเหลืองส้มแดงนะฮะดำหรือเปล่านะฮะช่วงหน้าคุยกันต่อนี่คือ Big Dose นะครับวันนี้คุยเดชสรุโฆสิตนะครับไม่ได้เจอนานอาจารย์หายหน้าหายตาไปนะฮะแต่ว่ายังตามข่าวสารการเมืองอยู่พอสมควรนะฮะ
ก็อ่านอยู่บ้างฮะแต่ไม่อยากอ่านมากเดี๋ยวเครียด
<laughs> นี่ฮะมีใบเพิ่มแล้วฮะ
ครับ
ไม่ใช่แค่เหลืองกับแดง
ครับ
มีส้มกับดำ
ครับ
คราวนี้ ส้มเนี่ยก็คือเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง1 ปี
ครับ
นะฮะ ดำเนี่ยดำเนี่ยตลอดชีวิตแต่ว่ากกต.เขาไม่ชงดำแล้วเขาบอกว่ามันอยู่ในรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
แต่แดงเนี่ยโดน10 ปี
ครับ
แต่แดงเนี่ยที่เขาเสนอที่กกต.ชงคือให้ศาลเป็นผู้แจก
ครับ
โอเคฟังดูแล้ว concept พวกนี้ มันก็ดีใช่ไหมจะได้ ปราบผู้สมัครที่โกงการเลือกตั้ง
คือมันมีสองส่วนนะครับอันที่หนึ่งก็คือว่าใครเป็นคนวินิจฉัยนี่ปัญหาที่หนึ่ง ผมไม่เห็นด้วยนะครับกับการที่ให้กกต.เป็นคนวินิจฉัยจะเรียกใบส้มใบอะไรแต่ตัดสิทธิ์1ปีตัดสิทธิ์ผู้สมัคร1 ปีอันนี้ผมไม่เห็นด้วย
อ้าว โอเคโอเค อ๋อ
นะครับเพราะว่ามันกกต.คิดดูฮะกกต.เป็นคนจัดการเลือกตั้งเอง
ฮะ
ควบคุมตรวจสอบการเลือกตั้งเองและก็วินิจฉัยเองเปรียบเสมือนอะไรครับกกต.เป็นตำรวจ และกกต.ก็เป็นอัยการทำสำนวนฟ้องเองและก็เป็นศาลตัดสินเอง
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้ามีอำนาจสั่งให้เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งอันนี้ไม่เห็นด้วยโอเค
ไม่ได้ไม่เห็นด้วยเลยและแต่เขียนรัฐธรรมนูญนะเพิกถอนสิทธิการสมัคร1 ปี ในเขียนรัฐธรรมั้นูญ
ง นในที่สุดแล้วคือถ้าถึงขั้นเพิกถอนสิทธิการสมัครรับเลือกตั้ง1 ปีหรือ5
ครับ
ปีหรืออะไรก็ว่ากันเนี่ยควรจะให้ศาล
ควรจะเป็นต้องเป็นศาลครับ ควรต้องเป็นศาลเท่านั้นนะครับเข้าสู่กระบวนการเปิดโอกาสครับให้หนึ่งหลักคนที่วินิจฉัยความผิดคนอื่นนะฮะต้องเป็นกลางจะต้องไม่มีส่วนได้เสียเกี่ยวข้องกับในเรื่องที่ต้องตัดสิน
แต่เดี๋ยวนะแต่กกตเขาก็บอกว่าเขาเป็นกลาง
เขาเป็นกลางจริงครับแต่กระบวนการ process มันไม่ใช่เขาเป็นคนจัดการเลือกตั้งคุณปื้มลองคิดดูแล้วเขาเป็นคนจับทุจริตเลือกตั้งเองนะครับ
อ่าฮะ
เขาเป็นคนจับอีก
อ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเป็นคนที่คอยจับอยู่เนี่ยเขาย่อมเชื่อว่าคนที่โดนจับมันผิด
ครับแล้วเขาเป็นคนตัดสินอีก เขาคนชี้อีกแล้วมีผล1 ปี
ถ้าศาลนี่ไงเขาจะก็มีศาลเลือกตั้งใช่ไหมเขาจะตั้งศาลที่รับผิดชอบ
ก็คงจะมี
ด้านนี้ไป
ดูแลเรื่องนี้ครับเพียงแต่ว่า มันต้องเป็นคนกลาง
อืมอืม
นะครับกกต.ก็เสนอว่าจะให้เพิกถอนสิทธิ์คนนี้
อืม
และศาลก็วินิจฉัยไปว่าเขาผิดไม่จริงแล้วเขาเปิดโอกาสให้คนนี้มีการโอกาสสู้คดี
อืมฮึ
อันนี้คือหลักการที่ควรจะเป็น
ไม่งั้นมันเหมือนตำรวจพิพากษาเอง
ครับใช่แต่ที่เป็นห่วงมากๆก็คือใบดำ ที่บอกว่าเพิกถอนสิทธิ์ตลอดชีวิตเนี่ย
ฮะ
นะครับความน่าเป็นห่วงก็คือว่าพอตัดสิทธิ์เนี่ยมันมีอยู่2เรื่องนะฮะที่เป็นน่าเป็นห่วงมากๆก็คือ1ก็คือว่า ถ้าสสสวไปมีส่วนเกี่ยวข้อง กับการใช้งบประมาณแผ่นดิน นะครับไปแปรยติเพิ่มลดงบประมาณแผ่นดิน นะครับผลที่เกิดขึ้นก็คือตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต
โอ
นะครับไม่พอครับคณะรัฐมนตรีนะครับที่ไปอนุมัติยินยอมให้มีการใช้สสไปร่วมใช้เงินเนี่ย
้
พ้นจากตำแหน่งและถูกตัดสิทธิ์อีก
คืออันนี้อยู่ในรัฐธรรมนูญ
อยู่ในรัฐธรรมนูญครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับกกตแล้วแต่งั้นแต่ว่าอันเนี้ยคืออันเนี้ยเข้มมากคือไปแปรยติสสซึ่งเขาต้องการไม่ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปทำมาหากินกับงบประมาณไง
วันนี้ ครับ
แต่ว่าในการลงโทษอาจารย์มองว่าโอ้โหมันแรงเกินไปโอเคตลอดชีวิต
มันแรงไป มันแรงเกินไปตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตขัดกับมาตรฐานสากลนะอันนี้เรื่องเดียวไม่พอนะมีเรื่องจริยธรรมทางการเมืองอีก
จริยธรรมทางการเมืองเนี่ยหมวดจริยธรรมร่างกันอยู่
นะ ครับใช่ก็คือเขาให้ประธานศาลรัฐธรรมนูญกับประธานองค์กรอิสระนี่ไปทำใช่ไหมครับ คือต้องบอกงี้จริยธรรมเนี่ยมันเป็นเกณฑ์ที่ใช้กับคนแต่ละตำแหน่งไม่เหมือนกัน นี่จะให้คนที่เป็นศาล ซึ่งเกณฑ์จริยธรรมต้องสูงกว่านักการเมืองนะฮะ
อ่าฮะ
วางเกณฑ์แล้วก็ไปใช้กับนักการเมืองด้วยนี่เป็นปัญหาข้อที่1นะฮะว่าเกณฑ์จะเป็นอย่างไร
เข้าใจเพราะผู้พิพากษากับองค์กรอิสระเนี่ยร่างหมวดนี้
ครับ
โอเค
แล้วก็ไปใช้ด้วยแต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าพอว่ามีความผิดว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ยเขาส่งไปศาลฎีกาถ้าศาลฎีกาวินิจฉัยนะครับตัดสิทธินะครับสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต
เฮ้ย
จริงๆมันเขียนไว้อย่างนั้นในรัฐธรรมนูญ
อ๋อเพราะฉะนั้น เรื่องของ หมวดจริยธรรม ที่มาผู้ร่างเนี่ยแล้วไปบังคับใช้กับนักการเมืองอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งแล้ว
ครับ
เพราะนักการเมืองนั้นมันไม่ได้มาร่วมร่างหมวดจริยธรรมด้วย
ก็
สองบทลงโทษก็แรง
ครับ บทลงโทษแรงเกินไปอันนี้ขัดมาตรฐานสากลครับมีคำวินิจฉัยของศาลสิทธิมนุษยชนของยุโรปนะครับมีของกติการะหว่างประเทศสิทธิมนุษยชนสิทธิและสิทธิทางการเมือง ICCPR มีคำวินิจฉัยออกมาอยู่แล้ว
แล้วมันจะมีหมวดจริยธรรมไปหาอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีเงื่อนไขที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรต่างๆที่มันอยู่ในกฎหมายอยู่แล้วไงคือมันไม่ต้องมีจริยธรรมเพราะว่าจริยธรรมมันมีอยู่แล้วในกฎหมายหลายฉบับ
คือจริงๆผมเรียนอย่างนี้ ในสังคมเนี่ยมันมีนอมหรือบรรทัดฐานอยู่หลายแบบ
ฮะ
นะครับบรรทัดฐานที่เข้มที่สุดคือกฎหมายและเข้มมากกว่านั้นคือกฎหมายอาญาเอาผิด นะครับ มาตรฐานอื่นๆครับเช่นมารยาทจารีตจรรยาบรรณพวกนี้มาตรฐานอีกแบบหนึ่ง
อืม
มาตรฐานพวกจรรยาบรรณอะไรพวกนี้นะครับผมคิดว่าให้เขาพ้นจากตำแหน่งวินิจฉัยพ้นจากตำแหน่งก็พอแล้ว
อืม
แต่การวินิจฉัยเรื่องจรรยาบรรณมันแล้วแต่องค์กรแล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ประชาชนหรือกลุ่มคนที่เกี่ยวข้อง
แล้วแต่สังคมตัดสินด้วยหรือเปล่า
ถูกครับใช่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าคนคนหนึ่งละเมิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ย เอาจริงๆก็สังคมเขาก็จะพิพากษาแล้วคนคนนั้นก็จะโดนกดดันจนออก
ครับ
ใช่ไหมหมายว่าในมุมหนึ่งคือไม่ต้องเขียนเข้าไปในกฎหมายก็ได้
คือเขียนไว้มันก็มีส่วนที่ดีอยู่เหมือนกันเพราะบางครั้งครับเพราะบางครั้งนะครับองค์กรหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องดื้อ ไม่ยอมเฮ้ยไม่สนเฮ้ยผมด้านนะ
อือฮะ อ่าแต่ก็ไม่บ่อยนะส่วนใหญ่บุคคลสาธารณะโดนกดดันสักพักก็ยอมออกนะ
มันก็มีบ้างมันก็มีบ้างแต่ถ้าพูดถึงสังคมประชาธิปไตยที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาออกเอง
อ่า อ่าฮะ
นะครับแต่ของเราก็ยังมีบ้างอยู่
อืม
เพียงแต่ว่าการเขียนในลักษณะที่หนึ่งนะฮะคุณให้ศาลมาตัดสินจริยธรรมศาลถนัดการตัดสินกฎหมายนะครับไม่ได้ถนัดตัดสินจริยธรรมนี่ข้อที่หนึ่ง
อืม ถูก
ข้อที่สองนะครับ มาตรฐานที่เขียนนี่ผมไม่รู้ว่าเขาจะเขียนแค่ไหน
ครับ
แต่เขียนโดยศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระซึ่ง มาตรฐานจริยธรรมของเขาต้องสูงกว่านักการเมืองแน่ๆ เพราะโดยลักษณะการใช้อำนาจของเขาไม่เหมือนกัน
ฮะ
นะครับอันที่3โทษที่มันร้ายแรงเนี่ยถึงขนาดเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งตลอดชีวิตเนี่ยมันเป็นการลงโทษที่รุนแรงเกินไป
ซึ่งถ้าเขียนมามาตรฐานสูงมากเผลอๆเดี๋ยวจะไม่มีนักการเมืองเหลือจะยุ่งไปอีกแบบหนึ่ง
เดี๋ยวคงมันนักการเมืองคงต้องมีอยู่แล้วครับเพราะคนเขาอยากเข้าสู่อำนาจรัฐอยู่แล้วล่ะ
อืม
มันคงจะต้องมีแหละเพียงแต่ว่า มันก็จะ ปัญหาที่เป็นห่วงก็คือว่ามันจะมีการใช้บทบัญญัติพวกนี้นะครับเช่นสสไปเกี่ยวข้องกับงบประมาณครม.รับรู้ด้วยอะไรเงี้ยนะแล้วก็ไปไล่รัฐบาลออก
อืม
หรือต้องการจัดการใครบางคน
อืม
ก็ไปใช้เรื่องจริยธรรมจัดการ การเขียนไว้มันก็มีปัญหาในตัวอยู่แล้วนะครับทั้งในเรื่องหลักการนะครับแล้วก็เรื่องผลสภาพบังคับแต่ที่น่าเป็นห่วงคือการบังคับใช้
อืม
เพราะที่ผ่านมาที่ประสบพบเจอก็คือว่ามีการเลือกใช้กฎหมายบางอย่าง
อืม
กับบางคนและบางกลุ่ม
กับนักการเมืองบางกลุ่ม
เป็นพิเศษ
ซึ่งโอเคคราวนี้เข้าใจว่าหมวดจริยธรรมรอบนี้จะมีผลต่อแม้กระทั่งองค์กรอิสระด้วย
ครับ
ซึ่งหลายคนก็บอกว่าอันนี้ดีแต่ว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ารายละเอียดเขาเขียนมาอย่างไรมัน จะกว้างหรือเปล่ามันจะ abstract หน่อยๆว่าอ่านแล้วเหมือนกับว่าตกลงแล้วทำอะไรได้บ้าง
ครับ
นะครับอาจารย์ดูทั้งหมดนี้เนี่ย2 ปีผ่านมาแล้วเนี่ยรัฐบาลเพิ่งแถลงผลงานไปมองไปอาจารย์เห็นสิ่งที่เป็นเสถียรภาพทางการเมือง จากการปฏิรูปกฎหมายในรอบนี้ บ้างไหมฮะคือในมุมนึงมันก็เริ่มนิ่งลงนะทุกอย่างนะมันเริ่มนิ่งแล้ว
มันก็นิ่งฮะแต่เป็นนิ่งที่เอาหินมาทับไว้ฮะ
อืม อืมอืม
ถ้ายกหินออกมันก็โผล่ขึ้นมาใหม่
อืมอืมแต่ว่ากฎหมายพวกนี้มันก็คุมนักการเมืองเข้มนะขยับยากนะรัฐบาลหน้าเนี่ยมัน
นะครับสภาพ คือต้องไปดูในนี้นะฮะผมบอกจริงๆว่าการที่ให้พรรคการเมืองเอานโยบายให้กกต.ตรวจสอบนะครับหรือการที่กำหนดว่ารัฐบาลจะต้องปฏิบัติตามแนวนโยบายแห่งรัฐไม่พอนะฮะยุทธศาสตร์ชาติอีกต้องไปออกเป็นกฎหมายอีก
20 ปีเนี่ย
ไอ้นี่ผมว่ามันเกินไป พรรคการเมืองหน้าที่คือการทำนโยบายสาธารณะครับ
นักการเมืองมีหน้าที่กำหนดนโยบายไม่ใช่อยู่ภายใต้
ครับ ที่ตอบสนองประชาชนด้วยนะ
นโยบายคนอื่นโอเค
ไอ้นี่มันผูกพันมันขัดมันไม่ได้ฮะจริงๆนโยบายที่เขาตรวจสอบได้อย่างเดียวนะฮะที่จะห้ามนักการเมืองพรรคการเมืองมีนโยบายคือนโยบายที่ขัดต่อหลักประชาธิปไตย ทำตรวจได้แค่นั้นครับ
เพราะอาจารย์เป็นห่วงเรื่องความที่ยุทธศาสตร์ยาวเนี่ยมันอาจจะไปทำให้นโยบายมันอยู่ในกรอบ
คือ
มากทีเดียว
พรรคการเมืองคิดอะไรไม่ได้ต้องทำตามนโยบายตามยุทธศาสตร์นั่นนะ
โอเค
ครับ
งั้นตอนหาเสียงมันก็จะ
มันก็
ไม่มีอะไรนำเสนอประชาชน
จะย้อนกลับไปสมัยก่อนนะสมัยก่อนนโยบายพรรคการเมืองต่างๆคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ก็มีแล้วปี 44 อ่ะที่พรรคไทยรักไทยที่มีนโยบายแตกเป็นพิเศษโดดเด่นเป็นพิเศษออกมา และหลังจากนั้นครับพรรคการเมืองอื่นก็เริ่มคิดได้ว่าเฮ้ย ต้องทำนโยบายให้ดึงดูดใจประชาชนบ้าง
แต่รอบหน้า พอเลือกตั้งเนี่ย น้อยพรรคการเมืองจะสามารถทำอย่างนั้นได้เพราะว่าต้องออเปเรตภายใต้
ครับ
ยุทธศาสตร์ใหญ่
มันมีกรอบแล้วแล้วกรอบผมก็ไม่รู้นะครับเขาจะออกเคร่งครัดแค่ไหนแต่เท่าที่อ่านตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็น่ากลัวว่ากรอบมันจะบีบว่าพรรคการเมืองควบคุมขยับตัวไม่ได้เลยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะถ้าให้พรรคการเมืองนะฮะต้องส่งนโยบายไปให้กกต.ตรวจสอบก่อนไอ้นี่ก็แบบยิ่งไปกันใหญ่
ไอ้เรื่องนั้นเนี่ยจริงๆแล้วกรทโยนไอเดียทิ้งได้นะยังมีเวลาครับขอบคุณอาจารย์ณรงค์เดชมากนะครับมาคุยกันในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับใช่ ครับ ขอบคุณครับ
หวังว่าชัดเจนมากขึ้นนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับกฎหมายลูกนะครับแต่ละฉบับนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับพบกันใหม่กับ Big Dose ในครั้งหน้านะครับอาจารย์ณรงค์เดชและผมลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ